สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มีเรือรบลำหนึ่งเนี่ยนะครับผมได้ไปปะทะนะครับผมเรียกว่าเข้าปะทะเลยกับเรือสำราญดูเพนกวินลำหนึ่งนะครับผมมีการยิงปืนใส่กันแต่สุดท้ายเนี่ยทำไมนะครับผมกลับเป็นเรือรบซะเองที่เป็นฝ่ายจมลงไปเรือสำราญเนี่ยได้รับความเสียหายน้อยมากๆนะครับผมและทำการเดินเรือต่อไปได้ด้วยมันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่าย้อนกลับไปนะครับผมในปี 2020 ผ่านมาไม่นานนี้เองได้มีเหตุการณ์นะครับผมที่เรือรบของทัพเรือเวเนซุเอลาลำหนึ่งได้จมลงไปนะครับผมหลังจากการเผชิญหน้าและปะทะกันกับเรือสำราญท่องเที่ยวสัญชาติโปรตุเกสเรามาทำความรู้จักกับเรือ2ลำนี้กันก่อนเรือรบของทางเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับผมมันคือเรือ GC 23 ไนกัวตาเป็นเรือตรวจการลาดตระเวนชายฝั่งขนาดกลางชั้นกวยคามาคุโตที่มีระวางขับน้ำเนี่ยอยู่เพียง 1,720 ตันเท่านั้นซึ่งเป็นเรือสัญชาติสเปนนะครับผมผลิตในอู่ต่อเรือซานเฟอร์นันโดที่เมืองคาดิสด้วยความที่เป็นเรือตรวจการเนี่ยนะครับผมก็เลยมีระวางขับน้ำที่ไม่มากสักเท่าไหร่และขนาดของมันเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ใหญ่มากมีความยาวตลอดลำอยู่ที่ 79.9 เมตรความเร็วนะครับผมอยู่ที่ 22 นอตหรือ 41 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะปฏิบัติการนะครับผมอยู่ที่ 4,000 ไมล์ทะเลลูกเรือปฏิบัติการทั้งหมด 34 คนบวกผู้โดยสารอีก 30 คนส่วนอาวุธเนี่ยนะครับผมไม่มีอาวุธนำวิถีเป็นปืนใหญ่เรือขนาด 76 มิลลิเมตร 1 กระบอกขนาด 35 มิลลิเมตร 1 กระบอกและ 50 คาลิเบอร์อีก 2 กระบอกสามารถบรรทุกนะครับผมเฮลิคอปเตอร์ได้ 1 ลำมี facility ลานจอดอยู่ด้านหลังตัวเรือนะครับส่วนเรือสำราญของเราเนี่ยนะครับผมเป็นเรือที่มีชื่อว่า RCGS Resolute เป็นเรือสำราญที่มีระวางขับน้ำมากถึง 5,892 ตัน ความยาวนะครับผมอยู่ที่ 124 เมตรตลอดลำ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 16 นอตหรือ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ลูกเรือทั้งหมด 125 คน และจุผู้โดยสารได้ทั้งหมด 184 คน เป็นเรือท่องเที่ยวของเอกชนนะครับผมที่ในเวลานั้นเนี่ยมันคือโปรแกรมการเดินเรือท่องเที่ยวชมนกเพนกวินที่แอนตาร์กติกาหรือขั้วโลกใต้นั่นเอง ฟังดูแล้วเนี่ยนะครับผม background ของเรือ2ลำนี้เนี่ยไม่น่าจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันได้ถูกไหมลำหนึ่งเป็นเรือท่องเที่ยวเอกชนอีกลำหนึ่งเป็นเรือรบของทัพเรือเวเนซุเอลาซึ่งเรือสำราญเนี่ยนะครับผมก็ชักธงโปรตุเกสขึ้นมาโปรตุเกสกับเวเนซุเอลาเนี่ยไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันนี่ถูกไหมทำไม2ลำนี้นะครับผมถึงได้มาเกิดเหตุปะทะกันจนลำหนึ่งได้จมลงไปเรื่องมันมีอยู่ว่าในวันที่ 5 เดือนมีนาคมปี 2020 เนี่ยหลังจากที่ให้บริการนะครับผมชมนกเพนกวินมาเป็นเวลาหลายปีเจ้าเรือลำนี้เนี่ยนะครับผมมันก็ครบกำหนดในการเข้าอู่เพื่อซ่อมบำรุงซึ่งอู่ที่มันจะไปเนี่ยอยู่ในประเทศคูราเซาเป็นประเทศเกาะเล็กๆนะครับผมอยู่ทางตอนเหนือของเวเนซุเอลาเจ้าเรือลำนี้เนี่ยนะครับผมก็เดินทางไปเรื่อยๆเป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตรจนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็เดินทางเข้ามา ใกล้พื้นที่น่านน้ำของเวเนซุเอลาซึ่งปกติเนี่ยนะครับผมการเดินเรือในน่านน้ำของประเทศนั้นๆเนี่ยมันทำได้นะครับผมแต่ต้องทำการขอเส้นทางเดินเรือจากทางการของประเทศนั้นๆก่อนซึ่งทีนี้เนี่ยเจ้าเรือสำราญเลโซลูตเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยไม่ได้วางแผนจะเดินทางบนน่านน้ำของเวเนซุเอลาแต่จะใช้นะครับพื้นที่น่านน้ำสากลแล้วก็อ้อมเข้าคูราเซาที่อยู่ด้านเหนือแต่เผอิญว่าพอเดินทางไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยใกล้จะถึงคูราเซาแล้วแต่เครื่องยนต์เครื่องหนึ่งนะครับผมของเรือลำนี้เนี่ยมันเกิดเสียหายขึ้นทำให้นะครับผมต้องทำการจอดซ่อมแซมชั่วคราวในพื้นที่น่านน้ำสากลซึ่งก็ไม่เป็นไรถูกไหมแต่เผอิญว่าในขณะที่จอดเรือเนี่ยนะครับเรือเลโซลูตเนี่ยนะครับผมมันถูกกระแสน้ำพัดพาเข้าไปในน่านน้ำของเวเนซุเอลาซึ่งฟังดูก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถูกไหมเรือสำราญธรรมดาลำหนึ่งมันเสียแล้วไหลเข้ามาเฉยๆถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติเนี่ยน่าจะเจรจากันรู้เรื่องแต่ในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมเวเนซุเอลาเนี่ยกำลังเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบภายในประเทศอยู่พอดีเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับผมมีการประท้วงเกิดขึ้นและเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างเวเนซุเอลาและอเมริกานะครับผมต้องย้ำว่าอเมริกานะไม่ค่อยดีแล้วอยู่ดีๆเนี่ยมีเรือสำราญลำหนึ่งนะครับผมที่ไม่รู้ที่มามาจอดดับเครื่องอยู่ในน่านน้ำของพวกเขาโดยที่ไม่บอกก่อนพวกเขาเนี่ยเข้าใจว่าเรือลำนี้เนี่ยนะครับผมอาจเป็นเรือ spy ship ของทางอเมริกาก็ได้หรือหนักกว่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรือที่อเมริกาเนี่ยนะครับผมใช้ขนสายลับขนเจ้าหน้าที่ขนทหารรับจ้างเข้าไปเพื่อปั่นป่วนสถานการณ์การเมืองในเวเนซุเอลาก็เป็นได้ทางการเวเนซุเอลาเนี่ยเลยส่งนะครับผมเรือลาดตระเวนชายฝั่งไนกัวต้าลำนี้มาเพื่อสืบสวนเรื่องราวดังกล่าวซึ่งพอเจ้าหน้าที่บนเรือไนกัวต้าเนี่ยทำการวิทยุไปหานะครับผมเรือเรโซลูตถามถึงเจตนาที่ลุกล้ำน่านน้ำของเวเนกัปตันเรือเรโซลูตก็บอกไปตามตรงนะครับผมว่าก็เรือมันเสียมันก็เลยไหลเข้ามาแต่ทางเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับผมดูเหมือนจะไม่เชื่อกับคำตอบเหล่านี้เลยสั่งให้พวกเขาเนี่ยเอาเรือเข้าไปเทียบท่าเพื่อทำการตรวจค้นเมื่อกัปตันเรือเรโซลูตทราบดังนั้นเนี่ยนะครับผมเลยทำการวิทยุไปหาคนของบริษัทนะครับผมและเจ้าหน้าที่ชายฝั่งบอกว่าเนี่ยมีเรือตรวจการมาขวางจะให้ทำยังไงแต่ยังไม่ได้คำตอบนะครับเรือไนกัวต้าเนี่ยก็ทำการเปิดฉากยิง warning shot นะครับผมเตือนใส่เรือเรโซลูตแล้วซึ่งถึงจะบอกว่าเป็นการเตือนเนี่ยแต่ก็เป็นการยิงกระสุนจริงนะครับผมใส่ตัวเรือเลยแล้วทีนี้เหตุการณ์ก็บานปลายนะครับผมเรือเรโซลูตก็ยังไม่ขยับสักทีทำให้นะครับผมเรือไนกัวต้าเนี่ยทำการแล่นเรือเข้ามาและมา ramming นะครับผมหรือชนใส่เรือเรโซลูตหวังเพื่อจะเบี่ยงเส้นทางเรือเรโซลูตให้เข้าท่าหรืออาจจะเป็นการพยายามขึ้นเรือ boarding เรโซลูตก็เป็นได้แต่ทางฝั่งเวเนเนี่ยนะครับผมก็อ้างอีกแบบนึงเขาบอกว่าเรือเรโซลูตเนี่ยนะครับผมทำการติดเครื่องและพุ่งชนใส่เรือไนกัวต้าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบนะครับผมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเรือสองลำนี้เนี่ยมันชนกันจริงๆและทำให้เรือไนกัวต้าเนี่ยนะครับผมเกิดเสียหลักน้ำเข้าเรือนะครับผมและพลิกคว่ำทำให้สุดท้ายเนี่ยนะครับผมมันค่อยๆจมลงไป ซึ่งเหตุผลเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าทางทหารเรือเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าตัวเรือเรโซลูทเนี่ยมันมีอาวุธลับอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือนะครับผมที่ทำลายน้ำแข็งที่อยู่ใต้ท้องเรือด้านหน้าเรียกได้ว่าเรือลำนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้ชนใส่ภูเขาน้ำแข็งได้เลยซึ่งเมื่อเหตุการณ์มันบานปลายถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับเรือเรโซลูทเนี่ยก็ทำการจอดนะครับผมและติดต่อทั้งทางการคูราเซานะครับผมทางการของเวเนซุเอลาให้ส่งทีมช่วยเหลือนะครับผมมาช่วยลูกเรือของเรือไนกัวต้าที่ลอยอยู่บนน้ำจนสุดท้ายเนี่ยเรือเรโซลูทก็ได้รับอนุญาตนะครับผมให้เดินเรือต่อไปยังจุดหมายของพวกเขาบนเกาะคูราเซาได้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่แปลกมากๆเลยนะทุกคนซึ่งในภายหลังเนี่ยทางการเวเนซุเอลาเนี่ยออกมาให้การว่าลูกเรือบนเรือเรโซลูทเนี่ยสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยนะครับผมมันคือการก่อการร้ายและโจรสลัดที่ทำการจมเรือรบของเวเนซุเอลาและยังไม่ช่วยลูกเรือเขาอีกเอาไปขับชนเขาเองแท้ๆและทางฝั่งนู้นก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับผมจอดรอให้คนมาช่วยท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมเรื่องนี้ใครถูกใครผิดลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆนะครับวันนี้ขออนุญาตลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณครับก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ1ปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลยก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันทีหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตามคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากการเพียงที่นี้แล้วกันขอบคุณมากเลยครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ